นี่จะเก็บมะละกอให้กิน เป็นต้มเตรียมต้มเตรียม ออกมาจากใน ดูนะคะ เดินต้มเตรียมการต้มเตรียมต้มเตรียม นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะเก็บมะละกอให้น้องเข้ากินก้อนนะคะ ที่นี้เยอะมะละกอในสวนเยอะ ที่นี้เยอะมะละกอในสวนเยอะ ธรรมชาติ นะคะ น้องคลานหน้าอาหารในเลย จะเก็บมะละกอให้กิน มะละกอต้มเตรียมให้ถ่ายคลิปด้วย คุณมา เจอน้องเต้าอีกแล้วนะคะธรรมชาติมากค่ะ ดูนะคะ ตัวนี้สีสวยนะคะ ข้าวไม่ได้ไม่หัวเกาะไข่ อาที่สมบูรณ์นะคะ นี่จะเก็บมะละกอให้กิน อาที่สมบูรณ์นะคะ ที่นี้เยอะมะละกอในสวนเยอะ เป็นต้มเตรียมต้มเตรียม ออกมาจากใน น้ำต้มเตรียมให้ถ่ายคลิปด้วย คุณมา เก็บมะละกอให้น้องเข้ากินก้อนนะคะ การต้มเตรียมต้มเตรียม นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ นี่จะเก็บมะละกอให้กิน ข้าวไม่ได้ไม่หัวเกาะไข่ ต้มเตรียมให้ถ่ายคลิปด้วย คุณมาก ธรรมชาติ นั่นนะคะ น้องคลานหน้าอาหารในเลย จะเก็บมะละกอให้กิน มะละกอ นั่นนะคะ น้องคลานหน้าอาหารในเลย จะเก็บมะละกอให้กิน มะละกอ ธรรมชาติที่นี้เยอะมะละกอในสวนเยอะ เป็นต้มเตรียมต้มเตรียม ออกมาจากใน การต้มเตรียมต้มเตรียม นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ข้าวไม่ได้ไม่หัวเกาะไข่ นั่นนะคะ น้องคลานหน้าอาหารในเลย จะเก็บมะละกอให้กิน มะละกอ นี่จะเก็บมะละกอให้กิน เป็นต้มเตรียมต้มเตรียม ออกมาจากใน การต้มเตรียมต้มเตรียม นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะการต้มเตรียมต้มเตรียม นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ นั่นนะคะ น้องคลานหาอาหารแน่เลย จะเก็บมะละกอให้กิน มะละกอเป็นต้มเตรียมต้มเตรียม ออกมาจากใน เจอน้องเต้าอีกแล้วนะคะ ธรรมชาติมากค่ะ ดูนะคะ ตัวนี้สีสวยนะคะ เจอน้องเต้าอีกแล้วนะคะ ธรรมชาติมากค่ะ ดูนะคะ ตัวนี้สีสวยนะคะ ข้ามไม่ได้ไม่หัวเกาะไข่ ต้มเตรียมให้ถ่ายคลิปด้วย คุณมาก ที่นี่เยอะมะละกอในสวนเยอะ เก็บมะละกอให้น้องเข้ากินก้อนนะคะ ที่สมบูรณ์นะคะ นะคะ เดินต้มเตรียม ธรรมชาติต้มเตรียมให้ถ่ายคลิปด้วย คุณมาก เจอน้องเต้าอีกแล้วนะคะ ธรรมชาติมากค่ะ ดูนะคะ ตัวนี้สีสวยนะคะ ข้ามไม่ได้ไม่หัวเกาะไข่ การต้มเตรียมต้มเตรียม นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ นะคะ น้องคลานหาอาหารแน่เลย จะเก็บมะละกอให้กิน มะละกอ เจอน้องเต้าอีกแล้วนะคะ ธรรมชาติมากค่ะ ดูนะคะ ตัวนี้สีสวยนะคะ เก็บมะละกอให้น้องเข้ากินก้อนนะคะ นี่จะเก็บมะละกอให้กิน ธรรมชาติที่สมบูรณ์นะคะ ข้าวไม่ได้ไม่รัวเพาะไข่ ข้าวไม่ได้ไม่รัวเพาะไข่ เจอน้องเต้าอีกแล้วนะคะ ธรรมชาติมากค่ะ ดูนะคะ ตัวนี้สีสวยนะคะ นะคะ น้องคลานหน้าอาหารในเลย จะเก็บมะละกอให้กิน มะละกอ